เมื่อตากปลาเมื่อกินเมื่อตากปลาแห้งเขาก็กิน เนาะ
หือ
เมื่อยามนี้มันจะตากปลาแล้ว
ยามนี้นะฮะ หลายอย่าง
แต่ทั้งปลาทั้งเฮ็ดนะเนาะ
อืม
เบ็ดเบิ่งยามแน่หยังเอองูติ
งูให้ปวก
อืม
เฮ้ยโหยังครับ
นี่ว่ามันค่อยเอาออกสับ
เอ้านางงูมันทำออกยามนี้แหละนางงู
เอาเขาขึ้นมาละ โอ้ สะพกกล้วยนะจะเป็นบดเปลือกมีงูกินกูบดเปลือก
โกยใส่
โอ้ยกก <laughs> ขั้นโกงหน่อยกูว่าเรากินบดเปลือกกูไงกินบดเปลือก ตอนไข่ออกมาจะบดสนับ <laughs> มีอยู่หดมือหดตีน เย้ยตุกตุกตุก เคยเจอแบบกูกูบอกไงแบบกูมังกร
อืม
เจอแบบกูมังกรบะมันเป็นกูมังกรเลยเนาะ
ใช่
อีตอมันถือ
อืม
มันมาน้ำ
กุ้งแม่น้ำโขง
มันมาน้ำไหนเนาะเนาะมันมามันเขาเรียกเนาะ มาอย่างนี้เลยเนาะ เรียนรู้ออกมา มันโยนของเนาะ
แบบน้ำมันถ่วมสินะแบบหมาน้ำหนา
เออเดี๋ยวแม่เขาเลี้ยงเนาะ
อืม
เรียกกลายเป็นกูไง
ลงลุมฟังนะเอามาแบบฟังนี่ก็ได้
ตุหลามบ่
ตรงน่ะยังบ่เกะกะ
อืม อืมไปยินได้ขยันเนาะ เด็ก ก็เลยเพื่อนๆที่จะกินน้ำบุ๋ย
อืมไลฟ์สดอะ
ฮะจะเนาะที่ว่าไว้ อาหารงานกินกินแล้ว โอ้ น้องสั่นเขา
สบายดีสุผู้คน มากิน ข้าวนำกันนะทุกคน
ที่เขาก็กลุ่มเขา มันเราที่เขากลุ่มเขาใช่ไหม กินกิน ตัวใหญ่แท้หัวสมันนะคือบ่คือนี่ฮะป๊าดมั้ง
มันนักนี่
อืม นี่ตัวใหญ่ด้วยเนาะ ไขมันมันก็อยู่หัวบ่เนาะ
โอ้โตจนจะจะแขน
พี่แล้วอยากพี่แล้วเอามันพี่ถ้ามีต่อได้
อืม
เนาะกดแต่ละเนาะ บ่ไหว มีกินซีฟู้ด อืม
อยู่นะใช่นะ
พอพอกันนั่นจ้ะ มันบอก
หัว อืม
กินเหรอเดี๋ยวเอา
กินแล้ว
สุดไขมันมันเบิ่งเบิ่ง พอแล้วกินแล้วบ่กินนี่เลยแล้วกินโตมันแล้วบ่กินเนี่ย
เราก็จะกินนะ
มันตามพวดมากเลย
หืม